เนี่ยบางทีนะคะเราหลุดไปอยู่ตรงสีแดงบ้างเราหลุดไปอยู่ตรงสีเทาบ้างนะคะ Empathy ที่ถูกต้องนี่คืออยู่ตรงกลาง อันนี้คือแสดงการรับฟังเข้าอกเข้าใจ แต่ถ้าเราเป็นพวก apathy นะคะคือสีแดงเนี่ยอันนี้คือเหมือนกับว่าเรารักนะเราห่วงนะแต่เราพูดไม่เป็น apathy เนี่ยจะเป็นอาการเป็น response ของหัวหน้าเช่นพอลูกน้องบอกว่า โอ๊ยแบบเดินทางมาทำงานที่นี่มันลำบากมากเลยขึ้นรถไฟฟ้าแล้วหนูก็กลัวติดโควิดมากอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วเราก็บอกว่ารับฟังไปเสร็จเราเข้าใจ แล้วเราก็อาจจะพูดไปว่าอย่างเงี้ยพี่ว่าถ้าคุณกลัวขนาดเนี้ยคุณหางานใหม่ใกล้ๆบ้านดีไหมจะได้ไม่ต้องเดินทาง อันเนี้ยลูกนี่ไม่ใช่ Empathy นะทุกท่านอันนี้คือการฟังแล้วก็ไปหา solution ให้ในช่วงของความกลัวค่ะคนไม่ได้ต้องการให้เราบอกเขาว่า เธอทำอย่างนั้นไหมเธอทำอย่างนี้ไหมนั้นบางทีรักนะแต่พูดไม่เป็น นะคะแล้วก็ขวาสุดก็คือ sympathy ผู้นำก็ไม่ควรที่จะแสดงความเห็นอกเห็นใจแล้วหลุดไปอยู่ในความเป็น sympathy sympathy หมายความว่าเรารับฟังลูกน้องเราเข้าใจแต่เราทำใจให้เป็นกลางไม่ได้ เราแบก ความทุกข์ของเขากลับมาใส่หัวเรานอนไม่หลับนะคะเอาทุกอย่างกลับมาใส่ตัวเอง คือเวลาที่เรา empathize คนแล้วเรา turn เราไม่มีปุ่ม turn off อะค่ะเหมือนดูทีวีแล้วมันต้องมีปิด ต้องมีรีโมทปิดปุ่มอะนั้นเราต้องไม่หลุดเป็น sympathy นะทุกท่านเพราะว่าผู้นำเองอะก็จำเป็นต้องดูแลสุขภาพจิตของตัวเองเช่นเดียวกันนะคะนั้นอย่าหลุดไปเป็น apathy อย่าไปเอาภาระความทุกข์มาใส่หัวตัวเองเพราะมันจะส่งผลต่อ bias ในการตัดสินใจของเราด้วย